จะมาให้คำแนะนำ ของคนไข้กัน เดี๋ยวถ้าเกิด พิมพ์เช็คสัญญาณมีเสียงแล้วก็บอกเลยนะ เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่อะเขาจะ ยังไม่มีความเข้าใจเรื่องกล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทโอเคอ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะใครที่มีอาการปวดแล้วก็ สงสัยว่าเราจะเป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทเหมือนอย่างรูปนี้หรือเปล่านะคะเนาะหรือว่ามีจุดกดเจ็บที่กล้ามเนื้อ สะโพกนะคะหนีบรัดเส้นประสาทหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยไขข้อข้องใจกันนะว่าเราจะเช็คตัวเองเบื้องต้นยังไงดีแล้วก็วิธีการดูแลเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะคะอ่ะขออนุญาตถอดแมสก่อนให้เห็นความสวยงามนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ค่ะใครที่มีอาการปวดบริเวณสะโพกนะคะแล้วมีอาการรู้สึกว่าเอ้ยมันร้าวๆหน่วงๆตรงนี้ค่ะเราสามารถเป็นได้2ภาวะนะคะภาวะแรกก็คือการที่เรามีจุดกดเจ็บที่กล้ามเนื้อ สะโพกนะคะนะบริเวณแถวๆเนี้ยนะคะวันนี้เราจะพูดถึงกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า piriformis นะใครที่มีอาการปวดร้าวๆแบบนี้มาฟังคลิปนี้กันเนาะหรืออีกอาการหนึ่งนะคะก็คืออาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทนะซึ่งก็จะเป็นภาวะที่หลายคนเนี่ยได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นภาวะนั้นเนาะแต่ทีเนี้ยเรามาเช็คเบื้องต้นกันก่อนอื่นนะคะเราจะให้ทุกท่านนะมารู้จักโครงสร้างอนาโตมีของกล้ามเนื้อ piriformis นะคะว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะขึ้นรูปให้ดูนะคะ โอเคค่ะอันนี้เป็นกล้ามเนื้อ piriformis นะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอขยับเอากล้องขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงนะคะ กล้ามเนื้อมัดนี้นะคะจะเป็นกล้ามเนื้ออยู่บริเวณสะโพกเนาะอันนี้เป็นรูปนะคะ ของกระดูกเชิงกรานนะกระดูกเชิงกราน ไอ้สีแดงๆตรงนั้นน่ะค่ะเป็นกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า piriformis ที่ เราจะมีอาการที่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทนะคะก็คือว่าอันนี้สมมุติว่าเป็นเส้นประสาทเนาะเส้นประสาทเขาออกมาจากหลังล่างตรงนี้นะเพราะฉะนั้น เวลาเส้นประสาทเขาออกมาจากหลังล่างแล้วเขาพาดผ่านกล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะมัดนี้ค่ะนะเวลามีการรบกวนแตะเส้นประสาทตรงนี้ค่ะเราจะมีอาการร้าวลงไปที่สะโพกที่ขาเนี่ยคล้ายๆกับอาการหมอนรองกระดูกที่หลังอ่ะถูกรบกวนหรือถูกกดทับนะคะอันนี้มันจะอาการใกล้เคียงกันมากแต่เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเช็คเบื้องต้นกันว่าเฮ้ยเราเป็นที่หลังหรือว่าเราเป็นที่กล้ามเนื้อ piriformis ตรงนี้นะคะเนาะอีกอันนึงที่เราจะเป็นกันได้นะก็คือว่า มันยังไม่มีการรบกวนของเส้นประสาทหรอกแต่มีจุดกดเจ็บที่เรียกว่า trigger point นะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรูป trigger point ให้ดูนะคะ อ่ะรูปนี้นะคะจะเป็น trigger point นะคะ trigger point ก็คือถ้าเกิดเรามีจุดกดเจ็บอะค่ะตรงบริเวณกล้ามเนื้อนะไม่ว่าจะเป็นจุดนี้จุดนี้นะคะเขาจะมีตำแหน่งที่แสดงอาการปวดร้าว ไปที่บริเวณเนี่ยรอบๆข้อสะโพกหน่วงๆมาแถวแถวขาตรงนี้นะคะเวลาเรากดแล้วเนี่ยเรากดปุ๊บมันจะหน่วงๆล้าวๆไปโซนสีฟ้าๆตรงนั้นอันนี้เรียกว่ามีจุดกดเจ็บเกิดในมัดกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันนะแยกกันให้ถูกนะคะกรณีแรกที่เล่าให้ฟังไปแล้วก็คือมีการกดทับของเส้นประสาทนะคะเขาเรียกว่า sciatic nerve นะเส้นประสาทที่ออกมาจากหลังตรงนี้ค่ะนะ เวลารบกวนปุ๊บมันจะร้าวลงไปที่ขาเหมือนที่แนวเส้นประสาทไปเลี้ยงเลยนะคะอันที่สองนะก็คือมีจุดกดเจ็บที่มัดกล้ามเนื้อแต่ยังไม่มีการรบกวนของเส้นประสาทนะคะใครมีอาการแบบนี้เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คกันเบื้องต้นนะคะอันนี้เน้นเรื่องของกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า piriformis นะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทีนี้เวลาเราตรวจเช็คเดี๋ยวเราจะเช็คให้ดูนะ เราจะมีท่ากดนะคะเวลาเรากดอะค่ะใครที่แบบกดตรงเนี้ยกดบริเวณด้านบนตรงเนี้ยซึ่งมันไม่ใช่ตำแหน่งของกล้ามเนื้อมันเนี้ยกดแล้วมีอาการแบบปวดร้าวคือมันสามารถร้าวขึ้นเอวหรือร้าวลงขาได้เหมือนกันนะคะแต่อันเนี้ยมัดพวกเนี้ยมันไม่ใช่ piriformis นะถ้าเกิดเป็นมัด piriformis อะค่ะเขาจะอยู่ตรงอ่ะ ภาพเอาภาพจุด origin insertion นะคะเขาจะมีจุดเกาะอะค่ะอยู่ตรงนี้นะตรงหัวข้อสะโพกตรงหัวข้อสะโพกกล้ามเนื้อมันนี่จะเกาะที่หัวข้อสะโพกนะคะแล้วก็เข้าไปหน้าต่อ เขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่ากระดูกเชิงกรานใช่ไหม sacrum เรียกว่าอะไรอะ ภาษาไทย ก้นกบ ตรงนี้นะคะพอดีถ้าเกิดเรียกภาษาไทยเนี่ยเขาจะเกาะมาตรง บริเวณ นิดนึงนะ ข้างหน้าเขาจะเกาะมาตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ย โอเคข้างหน้าเขาจะเกาะมาตรงนี้นะคะเกาะมาตรงนี้เนาะแล้วเขาก็พาดไปนะคะข้างหลังก็จะไป เกาะที่ตรงกระดูกหัวข้อสะโพกตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครกดตรงนี้แล้วเจ็บไม่ใช่ piriformis นะไม่ใช่ piriformis นะแต่มันจะเป็นมัดกล้ามเนื้อในกลุ่มของ gluteus นะคะซึ่งอันนี้มันมีทั้ง gluteus maximus มีคือตรงนี้มันเป็นอีกกลุ่มมัดกล้ามเนื้อหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะโอเคมาอันนี้ถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วพิมพ์คำว่าเข้าใจแล้วให้นิดนึงนะใครไม่เข้าใจย้อนฟังย้อนหลังหลังจากที่คลิปจบแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราจะ มาแนะนำนะให้เช็คกันนะคะเดี๋ยวขอโมเดลนะคะมานอนนะ นอนหงายตรงนี้เลยค่ะ นอนตะแคงนอนตะแคงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาตัวกดหรือเอาหมอนมาลองให้นักกายภาพดีไหมคะเราจะได้จัด position ให้ถูกด้วย เวลาเรานอนตะแคงต้องหาหมอนมาลองศีรษะนะ หรือว่าเอามือหนุนเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเอาแขนหนุนละศีรษะคอเรายังหักอยู่ก็ต้องเอาหมอนมาลองนะคะ อ่ะ นอนตะแคงนะคะหาตัวกดโอเค ให้เรานอนตะแคงเนาะให้คนที่บ้านช่วยเช็คก็ได้นะคะนะทีเนี้ยให้เราหาหัวข้อสะโพกนะคะโดยที่เวลาเรา จับขาเนี่ยเราก็จะรู้ละอ่ะกิ๊กปล่อยขาเลยเราจะรู้แล้วอ๋อหัวข้อสะโพกอยู่แถวๆนี้นะมันเป็นจุดเกาะของมัดกล้ามเนื้อมัดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงกระดูกก้นกบอะนะคะทีเนี้ยเวลาตำแหน่งเราหาจุดของหัวข้อสะโพกเจอละเราก็ใช้ตัวกดนะหรือใครที่กำลังมือแข็งแรงมากๆนะจะใช้มือก็ได้นะคะกดลงไปกดแต่ยาค่อยๆเพิ่มแรงในการกดนะกด กด กดแล้วก็ดูเช็คดูอะค่ะถ้าเกิดเราเป็นลักษณะของ กล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทนะคะเวลากดแล้วมันไปโดนจุดที่เขารบกวนเส้นประสาทอยู่เราจะเจ็บแล้วเสียวแป๊บลงมาที่ขาเลยนะอันที่หนึ่งนะอันที่สองถ้าเกิดใครมีเรื่องของจุดกดเจ็บอะค่ะเวลากดโดนจุดกดเจ็บที่มัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะหน่วงหน่วงล้าวๆมาทางบริเวณนี้นะคะอันนี้คือกรณีที่เราเช็คแต่ถ้าเกิดเรากดดูแล้ว ไม่เจอปัญหาอะไรตรงกล้ามเนื้อ piriformis เลย อันเนี้ย ต้องไปตรวจวินิจฉัยเพิ่มว่าเราเป็นที่อะไรกันแน่เราอาจจะเป็นที่กระดูกเขาเรียกว่า ข้อต่อกระดูก SI joint ตรงนี้นะคะหรือว่าเป็นที่บริเวณกระดูกสันหลังส่วนล่างตรงเนี้ยนะอันนี้เราจะตัดข้อสงสัยในส่วนของที่ไม่ใช่ piriformis นะคะนะเฉพาะคลิปนี้นะโอเคต่อไปจะเป็นท่ายืดนะคะท่ายืด นะคะเราก็จะยืดในท่านอนหงาย นะคะเอาหมอนรองก็ได้หรือไม่เอาหมอนรองก็ได้นะคะ สำคัญมากท่านี้สำคัญมากถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกปลิ้น ห้ามทำท่านี้อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปท่ายืดอีกท่าหนึ่งถ้าเกิดเราจะตรวจเช็คด้วยตัวเองเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นเนี่ยจะทำท่านี้ไม่ได้นะคะคือว่าให้เราจับที่ขาตรงนี้นะยกขึ้นมา แล้วก็เอาหัวเข่าเนี่ยไปทางด้านหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามไปอย่างเงี้ยค่ะไปตรงข้ามแบบนี้นะถ้าเนี้ยจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อ piriformis สมมุติว่าเรามีการรบกวนเขาเรียกว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อสะโพกหนีบรัดเส้นประสาทนะคะแล้วเราทำท่านี้เราจะต้องรู้สึกถึงการกระตุ้นอาการไม่ว่าจะเป็นการรบกวนเส้นประสาทหรือว่ามีการ มีภาวะจุดกดเจ็บในมัดกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะซึ่งท่านี้ก็จะเป็นท่ายืดด้วยนะคะเวลาเราทำเองนะคะเราก็จะเอามือ เรายกแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามือกอดกันกอดเข่าตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงหัวเข่าตัวเองอะ ไปตรงบริเวณหัวไหล่ฝั่งตรงข้ามยืดค้างไว้อย่างน้อย30วินาทีหรือ60วินาทีทำ 1-3 ครั้งนะคะก่อนที่เราจะยืดเราต้องมั่นใจว่าเราไม่มีภาวะหมอนรองกระดูกปิ้นนะเช็คให้ชัวร์ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เป็นหมอนรองกระดูกปิ้นระยะเฉียบพลันอยู่ท่านี้ทำไม่ได้นะ ถ้าสมมุติเรา clear cut แล้วว่าเราไม่มีเรื่องหมอนรองกระดูกปิ้นยืดท่านี้ก่อนยืดให้ประคบร้อนประมาณสัก 15-20 นาทีเรายืดท่านี้ 1-3 ครั้งนะคะแล้วก็วางลงนะอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีปัญหาหมอนรองกระดูกปิ้นนะท่าที่2ชันเข่านะนอกจากเราจะยืดกล้ามเนื้อ piriformis แล้วอ่ะเราต้องยืดกลุ่มเพื่อนเขาด้วยนะกลุ่ม gluteus ต่างๆนะเราก็จะยกขาพาดมาเป็นเลข4แบบนี้เนาะแล้วก็กอดเข่าชิดตัวค่ะ กอดเข่าชิดตัวเราจะไว้ใต้ข้อพับหรือเหนือข้อพับก็ได้นะคะให้ยืดพอตึงค้างไว้30วินาทีถึง60วินาทีทำ 1-3 ครั้งนะคะเวลาทำนะสมมุติเรามีอาการข้างเดียวก็ต้องทำอีกข้างหนึ่งด้วยเพราะว่าเวลาเรามีอาการข้างใดข้างหนึ่งแล้วอ่ะเราจะเลี่ยงไปใช้อีกข้างหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาทำสองข้างนะคะโอเคอันนี้เป็นสองท่าง่ายๆนะคะใครเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจให้นิดนึงเนาะแล้วก็ ท่านที่มีปัญหาเรื่อง หมอนรองกระดูกนะคะ เราจะแนะนำให้ทำ ในท่านั่งเก้าอี้นะคะซึ่ง ในกรณีที่เราไม่แน่ใจว่าเรามีปัญหาที่หมอนรองกระดูกหรือที่แนวกระดูกสันหลังหรือไม่นะคะให้ยืด ในท่าที่เราใช้เก้าอี้เป็นอุปกรณ์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเก้าอี้กันค่ะ อันนี้นะเก้าอี้อึ๊บ มา เห็นนะ เดี๋ยวนะเราต้องให้ กิ๊กอยู่มุมไหนดีนะมุมหันหน้าหรือหันข้างดีเอาหันข้างอ่ะหันข้าง หันข้างนะคะอ่ะพิมพ์ก็ขยับไปอีกนะโอเค อึ๊บอึ๊บไม่เห็นนะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้แล้วก็กด ปรับนี่ลง อึ๊บ โอเคประมาณนี้ได้อยู่ไม่ต้องเห็นหน้าสวยๆเราตลอดเวลาก็ได้ สมมุติว่าเราเป็นข้างนี้ ข้างนี้นะคะข้างนี้นะอ่ะโอเคอ่ะกดหน้าจอลงนิดนึงอีกนิดเดียวโอเค ให้ยกขาข้างที่เราเป็นอ่ะพาดไว้ที่หน้าตัก สมมุติว่าเราอันนี้เคสที่ยกได้ยืดหลังตรงพอยืดหลังตรงปุ๊บอะค่ะ ยืดหลังตรงปุ๊บมันจะไปยืดกล้ามเนื้อมัดนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดเรายืดหลังตรงแล้วเราแค่รู้สึกแบบสบายๆยังไม่มีอาการเงื่อนไขข้อแม้หลังต้องตรงหลังต้องตรงนะคะแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าจุดหมุนอยู่ที่ข้อสะโพกแค่พอตึงเท่านั้นหลังห้ามค่อมเด็ดขาดนะค้างไว้30วินาทีหรือ60วินาทีทำ 1-3 ครั้งนะคะทำ 1-3 ครั้งเนาะอันนี้คือท่าที่1นะคะหลังตรงท่าที่2นะคะเหมือนท่าที่เรานอนแบบเมื่อกี้เลยเนาะก็คือว่าให้เราอะกอดเข่าจับเข่าตัวเองตรงเนี้ยแล้วก็หลังตรงไว้นะหลังเรายืดตรงกับเก้าอี้เลยนะคะแล้วเราก็ดึงเข่าตรงนี้ค่ะ ชี้ไปที่หัวไหล่ฝั่งตรงข้ามนะคะหลังตรงเงื่อนไขหลังต้องตรงนะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังเรื้อรังแล้วก็หรือว่ามีภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต้องระวังนะคะแล้วที่สำคัญยืดค้างไว้30วินาทีหรือ60วินาทีนะคะทำ 1-3 ครั้งนะคะอ่ะโอเค วางลงได้เลยค่ะเนาะ สำหรับวันนี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรตอนนี้เรายังอยู่ตรงนี้เราจะตอบคำถามให้นะจบ session ที่เป็นเลคเชอร์ไปแล้ว ก็ดูแลตัวเองนะคะ เรื่องการประคบลดปวดอันนี้สำคัญมากถ้าเกิดใครปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังอะค่ะเราจะประคบเย็นประคบเย็นแล้วก็พักก่อนอย่าเพิ่งยืดนะคะเดี๋ยวเอาเจลแผ่นเจลประคบมานิดนึง ปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังนะคะเราจะ เอ้ยไม่ใช่ปวดบวมแดงร้อนพูดผิดอ่ะเอาใหม่นะเคลียร์ตะกี้ลืมไปก่อนนะใครที่มีถ้าเราต้องการประคบลดปวดนะคะ ปวดบวมแดงร้อนปวดที่มีลักษณะของอาการอักเสบอยู่นะคะเราจะประคบเย็น 10-15 นาทีทุก4ชั่วโมงทำรอบหนึ่งนะคะโดยที่เราก็เอาแผ่นเจลเนี่ย ทำให้เย็นก่อนห่อสักรอบหนึ่งนะคะประคบบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกค่ะตรงที่เรามีอาการเนี่ยประคบตรงเนี้ยนะคะนอนตะแคงก็ได้นอนคว่ำก็ได้นะคะประคบไว้ประมาณสัก 10-15 นาทีถ้ายังมีอาการอักเสบเฉียบพลันอยู่ยังไม่ต้องยืดประคบแล้วพักก่อนนะคะประมาณสัก2วันอาการอักเสบเราดีขึ้นแล้วเพราะว่าตัวความเย็นเนี่ยจะช่วยลดกระบวนการการอักเสบนะคะถ้าเกิดอาการอักเสบเราดีขึ้นแล้วอ่ะให้เปลี่ยนเป็น ประคบในส่วนของประคบร้อนนะคะประคบร้อนก็คือปวดตึงปวดล้างปวดเรื้อรังนะคะประคบร้อนก็คือเอาไอ้แผ่นเจลสีฟ้าๆอันเนี้ยไปทำให้ร้อนก่อนนะวิธีทำอ่ะเขาก็จะเขียนอยู่ว่าทำให้ร้อนได้ยังไงบ้างห่อผ้า1ชั้นแล้วก็ประคบนะคะค้างไว้ประมาณ 15-20 นาทีทำทุก4ชั่วโมงหลังจากที่ประคบแล้วก็ทำท่าที่เราแนะนำไปท่ายืดนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านั่งหรือว่าท่านอนกับเก้าอี้นะคะใครจะสั่งซื้อแผ่นเจลแผ่นนี้นะคะ ที่เราเช็คกับบริษัทมามีขายที่คลินิกเราที่เดียวเท่านั้นที่ขายไซส์ยักษ์ขนาดนี้นะใครจะสั่งซื้อก็พิมพ์จอจาน690นะเราจะเป็นระบบอัตโนมัติรับออเดอร์นะคะโอเคมีคำถามอะไรไหมคะ เพราะตอนนี้พี่ไม่มีโทรศัพท์ อ่านคำถามให้ดู
คุณหมอเป็นกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทแต่ปวดที่สะโพกร้าวลงขามากค่ะ ที่เอวไม่ค่อยปวด ท่าบริหารต้องทำท่าไหนดีคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นกระดูกเคลื่อนใช่ไหมเป็นกระดูกเคลื่อนต้องแน่ใจนะว่าเราเป็นกระดูกเคลื่อนเพราะกระดูกเคลื่อนกับหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เหมือนกันนะ โมเดล เอาโมเดลกระดูกเคลื่อนมาให้พี่ดูหน่อย กระดูกเคลื่อนกับหมอนรองกระดูกเคลื่อนไม่เหมือนกันนะ กระดูกเคลื่อนคือตรงนี้ไอตัว body เนี่ยนี่คือกระดูกเคลื่อนเราจะเห็นภาพว่ากระดูกเราเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนได้นะคะขอเก้าอี้ กระดูกเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนได้1จากเอ็กซเรย์นะคะส่วนหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยเราจะเห็นได้จาก MRI นะเราถึงจะเห็นหมอนรองกระดูกที่ปิ้นออกมานะคะภาพเอ็กซเรย์มันจะเห็นได้แค่ว่าช่องระหว่างกระดูกกับกระดูกเนี่ยมันแคบลงอันนั้นเห็นแต่ตัวหมอนรองกระดูกจะมองไม่เห็นนะคะอันนี้ต้องให้ชัวร์นะและที่สำคัญถ้าเกิดเรามีภาวะที่ยังไม่เยอะ โดยเฉพาะเคสที่เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะคะ เราจะไม่ค่อยมีอาการปวดหลังนะคะจริงๆอ่ะอาการอ่ะมันคำว่าสะโพกกับหลังล่างของนักกายภาพของคนไข้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะถ้ายังไงอ่ะให้นักกายภาพช่วย confirm อีกทีนึงนะคะเพราะคนไข้ส่วนใหญ่บางทีหลังอ่ะเขาคิดว่าเป็นตรงนี้ไงแต่เขาปวดตรงเนี้ยคือหลังล่างของนักกายภาพคือตรงนี้นะคะคือตรงช่วงนี้ก็คือตรงช่วงบริเวณใกล้สะโพกอ่ะซึ่งในส่วนของ L4 L5 L5 S1 มันก็คือบริเวณตรงนั้นแหละนะคะโอเคก็ถ้าบริหารก็เลือกบริหารในคลิปที่เราสอนซึ่งเราก็จะมีการระบุอยู่แล้วนะว่าท่านี้คือกระดูกเคลื่อนท่านี้คือหมอนรองกระดูกเคลื่อนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคนไข้หนึ่งคนสามารถมีหลายภาวะในร่างเดียวมีทั้งกระดูกเคลื่อนได้มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้มีเส้นเอ็นกดทับเส้นประสาทได้มีถุงน้ำมีอะไรหลายๆอย่างนะแต่ถ้าเกิดเป็นถุงน้ำหรือมะเร็งเนี่ยทางกายภาพช่วยไม่ได้นะคะอันนั้นก็ต้องไปรักษาเฉพาะทางทางด้าน นั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะที่สำคัญถ้าเกิดเราเป็นอาการปวดเรื้อรังนานมากๆต้อง ให้นักกายภาพเขาดูท่าบริหารให้เขาเช็คให้แล้วออกแบบท่าบริหารให้เหมาะกับอาการที่เราเป็นนะคะมันถึงจะหาย เนาะเรามีอยู่เคสหนึ่งจะเล่าให้ฟังค่ะเคสนี้เป็นเคสที่เมื่อวานที่เราเจอกันสดๆร้อนๆเลยนะเป็นเคสที่เขาปวดนั่ง30นาทีแล้วปวดก้นปวดสะโพกอะนะคะซึ่งเขาปวดมาตั้งแต่ช่วงโควิดเขาประมาณ 3-4 ปี คนไข้มาเจอกัน8ครั้ง ก่อนหน้านั้นเขาตะเวนรักษามาหมดแล้วนะตะเวนรักษามาหมดแล้วแล้วก็ทำท่ายืดเหยียดตามคลิปออนไลน์ต่างๆรวมถึงของเราด้วยนะคะ อาการ ทุเลาแต่ไม่หายไม่ดีขึ้นก็คือแบบทรงๆอ่ะทรงๆประมาณนี้นะพอมาเจอกันเนี่ย ครั้งเมื่อวานเป็นครั้งที่8คนไข้สามารถจากนั่งนานแค่30นาทีสามารถนั่งนานเพลินไปถึง2ชั่วโมงถึงกระตุ้นอาการปวด นะคะเราถึงบอกว่าถ้าเกิดคนไข้ได้ท่าบริหารที่เหมาะกับอาการที่เขาเป็นนะคะ อาการเขาและ เงื่อนภายใต้เงื่อนไขกาดาวตัวใหญ่ๆนะแล้วเขาต้องดูแลตัวเองและบริหารอย่างมีวินัยตามที่คุยกันอาการเขาจะค่อยๆดีขึ้นแล้วเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่เกิดจากความมีวินัยของคนไข้จริงๆนะคะแต่ก็ไม่ควรจะไปนั่งเกิน2ชั่วโมงแล้วกระตุ้นอาการปวดก็เลยบอกเขาไปว่าคนปกติแค่45นาทีหรือ1ชั่วโมงต้องเปลี่ยนอิริยาบถแล้วยังไงก็ไม่ควรนั่งนานนะโอเคหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีความรู้และมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอยากให้เราออกมาแบ่งปันแบบละเอียดละเอียดแบบนี้อีกพิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แบ่งปันในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook ปวดอะไรก็หายได้ใบกระเพาะขวัญหญิงหรือว่าช่อง YouTube ที่ชื่อว่าหมอขวัญนะคะหรือว่าช่อง TikTok ที่ชื่อว่าหมอขวัญนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ